อเสียเงินไปเดินก็ได้นะฮะคนที่ซื้อก็ราคาแพงอยู่ รู้ไหมราคาเท่าไหร่ นะฮะมีใน TikTok นะมี account หนึ่ง ว่าอะไรเด้อ แต่ที่ผมไป ไม่ได้จ่ายสักสลึงหนึ่ง ไม่ได้ซื้อ ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพ ทุกอย่าง ฟรีหมด ข่าวดีมิเชลรอก่อน ฟรีหมด ทีมงานตากล้อง AR ช่างแต่งหน้า ตัวผมอิงฟ้า ผู้ช่วย Business Class เก๋ๆพรุ่งนี้ใครอยากไปส่งให้เห็นกับตาก็ ไปลุฟทันซ่านะครับ อยู่ที่ airport ประมาณ 3 ทุ่ม นะฮะ บินแบบอย่างหรูหรา นะฮะ นอนที่ Sheraton 5 star นะฮะ และตามตารางงานคือไปโปรโมทหนัง นะฮะไปโปรโมทหนัง นะฮะ Lady B แล้วก็ได้รับเกียรติ ไปเดิน นะครับ พรมแดงก็คือส่วนหนึ่งอะเดินอยู่แล้วร้านอันนั้นโอเคอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ไปเดินอีกงานหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่แบบสุดมาก เขาคัดแค่ประมาณ6คนเท่านั้น แล้วเราได้งานนี้ แต่บอกเลยว่างานนี้ ถ้าใครได้คัดเลือก เขาจ่ายมหาศาล โอเคไหม และหลังจากนั้นมีงาน private dinner private party เป็นมีงาน interview ทุกคนไปซื้อน้ำพริกก่อน แล้วมีงานสัมภาษณ์สื่อแบบ ต่างประเทศจุกจุกทุกคนไปซื้อน้ำพริกกันคนละหนึ่งเร็ว100